บางครั้งเนี่ยหลายๆคนรู้สึกเหงาเวลาที่ต้องอยู่คนเดียว ชีวิตโสดที่ต้องเดินคนเดียว กินข้าวคนเดียว ดูหนังคนเดียว มีความสุขและเสียใจอยู่คนเดียว หลายคนเลยอยากมีใครสักคนหนึ่งอยู่เคียงข้าง อยากมีใครสักคนหนึ่งคอยให้กำลังใจ และเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต จนบางครั้งทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกมีความทุกข์กับความเหงาที่เกิดขึ้น แต่มันมีคำคมคำหนึ่งที่ครูเคยอ่านเจอได้บอกไว้ว่าบางครั้งชีวิตอย่ารอให้คนอื่นมายื่นช่อดอกไม้ให้กับเรา แต่ในทางกลับกัน เราจงสร้างสวนดอกไม้ของเราเอง ฉะนั้นบทสรุปความโสดกับความเหงามันเป็นของคู่กันธรรมดา แต่เราต้องรู้จักสร้างคุณค่าและรักตัวเองให้เป็น